การก่อกำเนิดขึ้นของนรกไม่ได้เกิดขึ้นมาพร้อมกับปฐมบทของวัฏจักรการสร้างโลกหรือว่าพหุจักรวาลของบลีชเทพมรณะ เดิมทีนั้นมีเพียงโลกมนุษย์โซนโซไซตี้และอูเอกุมโดเท่านั้น สวัสดีครับก็กลับมาพบกับเรื่องราวของบลีชเทพมรณะกับเรื่องราวของปฐมบทของนรกดินแดนหลังความตายที่สุดแสนจะน่าสนใจกับเรื่องราวที่มีปมต่างๆเป็นปริศนาซ่อนอยู่มากมาย เมื่อกล่าวถึงนรกในบลีชเทพมรณะนั้นเราก็จะนึกถึงบลีชมูฟวี่ภาค 4 ฝ่าศึกโลกันที่มีการกล่าวถึงนรกได้อย่างจริงจังที่สุดครั้งหนึ่งแล้วอีกครั้งหนึ่งก็คือบลีช No Message from Hell ซึ่งเป็นฉบับมังงะตอนพิเศษนะครับหลังจบภาคสงครามเลือดพันปีซึ่งที่จริงแล้วนะครับใน anime บลีชตอนที่ 5 ตอนที่อิจิโกะนั้นได้จัดการเจ้าออลโลตนหนึ่งที่มาก่อกวนที่โลกมนุษย์ ก็มีประตูนรกนั้นได้เปิดขึ้นเป็นครั้งแรกและก็ลากเจ้าฮอลโลตนนั้นเข้าไปนั่นเอง นั่นก็คือเรื่องราวของนรกที่เรานั้นได้รับรู้และก็เห็นกันในท้องเรื่องของบลีชนั่นเองแต่เดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมจะพาทุกคนนั้นไปดูกันก่อนครับว่านรกนั้นเกิดขึ้นตอนไหนในความเป็นไปได้เพราะว่านรกนั้นไม่ได้เกิดมาพร้อมกับวัฏจักรการสร้างโลกในยุคแรกเริ่มอ้างอิงจากบลีชฉบับนิยายถึงการก่อกำเนิดขึ้นของโลกมนุษย์โซนโซไซตี้และอูเอกุมันโดดินแดนทั้งสามนี้ถือกำเนิดขึ้นและมีอยู่มาตั้งแต่ปฐมบทกว่า100 ล้านปีก่อนทุกสรรพสิ่งนั้นก็อยู่ในสภาวะที่คลุมเครือไม่มีทั้งชีวิตและความตายทุกอย่างนั้นก็ย่ำอยู่กับที่ปล่อยทุกอย่างนั้นให้เคลื่อนคล้อยไปอย่างช้าๆจนเมื่อราว1 ล้านปีก่อนทั้งสามโลกนั้นก็ได้ถือกำเนิดขึ้นของสิ่งมีชีวิตฮอลโลที่เรียกว่าเมนอสได้ถือกำเนิดขึ้นก่อนในดินแดนของอูเอกูบันโด ส่วนทางโลกนั้นก็มีมนุษย์กลายเป็นเผ่าพันธุ์หลักของโลกสังคมวิญญาณนั้นก็ได้ก่อเกิดเป็นสังคมของโซนโรยตี้ก็กำเนิดขึ้นเช่นกันแต่ยังคงไม่มีนรกนั่นเอง ทุกอย่างนั้นก็ดำเนินไปอย่างปกติเช่นนั้นนับนานแสนนาน การหมุนเวียนที่เชื่อมโยงกันก็ก่อตัวขึ้นเมื่อคนตายจะไปยังโลกหลังความตายอย่างโซนโซไซตี้จนสังคมวิญญาณนั้นก็ได้วางรากฐานกลายเป็นเทพผู้ปกครองความตายหรือยมทูต จนเมื่อฮอลโลในยุคแรกนั้นอย่างเมนอสที่หิวกระหายได้กินทรัพยากรในอูเอกุมันโดนั้นจนหมดเป็นเหตุให้พื้นที่ของอูเอกุมันโดทั้งหมดนั้นรกร้างกลายเป็นทะเลทรายพวกเมนอสนั้นจึงมุ่งหน้าไปยังโลกมนุษย์แสวงหาวิญญาณเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตแทนแต่เมื่อทำเช่นนั้นวิญญาณของมนุษย์ก็จะถูกฆ่าและทำลายในจำนวนที่มากเกินไปเกินกว่าที่จะควบคุมได้ วิญญาณส่วนหนึ่งที่เสียชีวิตลงและจะไปสู่โลกหลังความตายอย่างโซนโซตี้นั้นมันก็เกิดความผิดปกติและไม่สมดุลกันทำให้ทั้งสามโลกนั้นก็เสียสมดุลที่ควรจะเป็น ถ้าเป็นไปเช่นนั้นวัฏจักรของโลกก็จะพังลงในไม่ช้า แต่ก็ได้มีผู้กอบกู้ในนามของเรโอหรือตำแหน่งที่รู้จักกันในนามของราชันวิญญาณนั้นก็ได้ถือกำเนิดขึ้นพร้อมกับอำนาจที่ยิ่งใหญ่ดุจดังพระเจ้าเรโอนั้นได้กำจัดพวกเมนอสให้มีจำนวนลดลงเพื่อที่จะลดการไปก่อกวนที่โลกมนุษย์เพื่อที่จะรักษาสมดุลจนทำให้ทั้งสามโลกนั้นกลับคืนสู่สภาวะปกติ แต่ในทางกลับกันก็มีกลุ่มคนที่เกรงกลัวต่ออำนาจของพระเจ้าอย่างเรโอกลุ่มคนในนามของห้าสกุลขุนนางชั้นสูงที่มีอำนาจต่อรองในทางการปกครองของเทพผู้ปกครองความตายฝั่งของยมทูตก็มีแนวคิดในการปกครองทั้งสามโลกมาเสนอแก่เรโอเช่นกัน บรรพบุรุษของสกุลสุนะยาชิโร่เสนอให้เรโอนั้นเสียสละตัวเองเพื่อที่จะเป็นหมุดหลักในการเชื่อมโยงของสังคมวิญญาณหรือก็คือให้เข้าสู่การผนึกนั่นเองบรรพบุรุษของสกุลกุจิกิเสนอให้มีการจัดระเบียบของสังคมโลกใหม่เพื่อให้มีระเบียบแบบแผนและยั่งยืนบรรพบุรุษของสกุลชิโออินต้องการให้มีการหมุนเวียนที่กว้างไกลขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้โลกนั้นหยุดนิ่งหรือไม่ต้องการให้ทั้งสามโลกนั้นหยุดชะงักลงอีกครั้ง บรรพบุรุษของสกุลจิบะต้องการเส้นทางในการไหลเวียนที่มีความเสถียรและยั่งยืนเพื่อป้องกันการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เหมือนที่ต้องฆ่าพวกเมนอสไปจำนวนมาก บรรพบุรุษของอีกตระกูลหนึ่งที่ยังไม่ได้เปิดเผยชื่อเสนอให้มีดินแดนของนรกเพื่อเป็นตัวเชื่อมของการหมุนเวียนอีกทางหนึ่ง ซึ่งนั่นคือประเด็นหลักที่ผมนั้นอารัมภบทการสร้างโลกขึ้นมาสุดท้ายเรโอนั้นก็ได้เข้าสู่การผนึกด้วยความยินยอมโดยมีวังราชวิญญาณเป็นที่ประทับและหน่วยศูนย์นั้นเป็นผู้คุ้มกัน ส่วนดินแดนของนรกนั้นก็ถูกรังสรรค์นับแต่นั้นขึ้นมาด้วยเช่นกันและก็มีมาจนถึงจวบจนปัจจุบันนั่นเอง จนมีความคิดขึ้นว่าหนึ่งในสี่ตระกูลขุนนางหรือหนึ่งในห้าตระกูลขุนนางชั้นสูงที่ไม่ได้ปรากฏชื่อนี้คือผู้ดูแลนรกแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานปรากฏที่ชัดเจนมากนัก นรกนั้นก็กลายเป็นตัวไหลเวียนใหม่จากมนุษย์ที่ตายจะไปที่โซนโตเรตี้ที่เดียวจะมีการถูกพิพากษาให้ตกนรกด้วยหากว่ากระทำความชั่วเอาไว้ รวมถึงพวกฮอลโลและยมทูตที่ตายก็จะตกนรกด้วยเช่นกัน ดินแดนของนรกนั้นก็จะเต็มไปด้วยพวกฮอลโลระดับอารันคาหรือเอสปาด้าหลายคนที่ตายไป และฝั่งของยมทูตระดับหัวหน้าหน่วยที่ตายไปก็หลายคนเช่นกันอย่างปู่ยามะภาอุโนะนะและก็อุคิตะกิ หรือไม่อย่างนั้นอาจจะมีอิจิมารุงินที่ตายไปตั้งแต่เริ่มต้นของเรื่องก็เป็นไปได้ หลายคนที่ตายไปนั้นก็อาจจะมารวมกัน เป็นแหล่งรวมของสถานที่ที่สุดแสนจะน่าสนใจมาก ซึ่งเรานั้นก็จะเห็นว่าบลีชฉบับสั้นอย่าง No Message from Hell ก็มีเจ้าซาเอลอพอลโลนั้นออกมาสร้างปัญหา มีการสร้างพวกวิญญาณนรกดัดแปลงออกมาบุกโลกมนุษย์ และเราก็ยังเห็นว่ามีดาบของอุคิตะเกะที่ลากเจ้าซาเอลอพอลโลนั้นกลับนรกไป ซึ่งยังมีประเด็นที่น่าสนใจอีกหลายอย่างมาก เมื่อเราพูดถึงเรื่องของนรกนั้น คงเป็นไปไม่ได้ที่เรานั้นจะไม่ได้มาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของ Bleach The Movie ภาคที่ 4 ฝ่าศึกโลกัน จาก anime ตอนที่ 299 ที่เชื่อมโยงไปถึง Bleach The Movie ภาคที่ 4 ฝ่าศึกโลกันเป็นช่วงตอนกลางของซีซั่นที่ 14 ล้างพันอารันคา ซึ่งมีเหล่ากองทัพของอารันคานั้นได้ตายลง และถึงคิวของไอเซนที่ได้เข้าสู้แล้ว ที่พูดก็เพื่อที่จะบอกว่ามีอารันคาหรือฮอลโลนั้นเมื่อตายไปก็จะตกนรกนั่นเองครับ โดยที่เรานั้นได้เห็นกันก็จะเป็นเจ้าซาเอลอพอลโลกับอาเรนิโรนั่นเอง ซึ่งพวกเขาทั้งสองนั้นก็สู้พวกที่อยู่ในนรกแทบไม่ได้เลย อันนี้นะครับมันก็เป็นการแบบว่าอวยพวกนรกไปหน่อยนะครับ ซึ่งแต่ที่จริงแล้วเนี่ยผมคิดว่าอย่างเจ้าซาเอลอพอลโลเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะรับมือได้ยากนะครับ แต่ว่านะครับเจ้าชูเรนนะครับมันก็มีลูกสมุนนะครับที่มีความเก่งระดับรองหัวหน้าหน่วยเลย ไม่ว่าจะเป็นเรนจิหรือดูเคียที่เข้าต่อสู้กับมันก็ถือว่าสูสีนะ ถึงว่าจะเอาชนะได้ ก็ถือว่าพวกมันนั้นมีความเก่งนะครับตอนนั้นพวกมันก็มีกัน 4-5 ตัวนะครับรุมซาเอลอพอลโลกับอาเรนิโรเนี่ยก็จัดการยับนะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างผิดหวังไปนิดหนึ่งทั้งที่จริงแล้วระดับของเอสปาด้า2คนนี้ก็มีความเก่งนะครับไม่น้อยเลยทีเดียวครับ งั้นเรามาดูกันครับว่าเรื่องราวของนรกที่ปรากฏออกมาจาก The Movie ภาค 4 นี้มีอะไรบ้าง ซึ่งผมนั้นก็จะมาสรุปให้ฟังเป็นข้อๆกันนะครับ อันแรกเลยก็มีการกล่าวถึงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือการตกนรก มนุษย์หรือวิญญาณที่กระทำชั่วเอาไว้ก่อนตาย จะไม่ได้ถูกส่งไปโซนโซตี้แต่จะถูกส่งไปยังนรกนั่นเอง ยมทูตหากตายก็จะตกนรกด้วยเช่นกัน รวมถึงอารันคาหรือเหล่าฮอลโล เมื่อตายไปก็จะตกนรกด้วย โทคาบิโตะคือชื่อเรียกของวิญญาณที่ตกอยู่ในนรกนั่นเอง 3. ผู้ที่ไม่ใช่โทกาบิโตะหรือผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ หากลงไปในนรกบรรยากาศที่เป็นพิษนั้นจะกัดกินชีวิตให้ตายไปในที่สุด เหมือนยูสึน้องของอิจิโกะและก็กลุ่มของเรนจิรูเคียนะครับ ที่ก็โดนโซ่นั้นอาล่ามในเวลาต่อมา 4 ครับวิญญาณที่ตกนรกหรือว่าโทกาบิโตะนั้นจะมีโซ่ล่ามและติดอยู่ในนรกตลอดกาลแต่ไม่มีการอธิบายชัดเจนนะครับว่าพวกนักรบในผ้าคลุมที่สวมหน้ากากนั้นจะไม่แอบออกมาจากนรกได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่พอหน้ากากนั้นแตกก็จะถูกนรกเนี่ย ลากตัวกลับไปนั่นเองพร้อมกับดาบที่เสียบร่างและก็กลืนกินชีวิตของเขาไปอีกครั้งหนึ่งแต่แน่นอนว่าพวกวิญญาณเหล่านี้นั้นมันสามารถเกิดใหม่ได้ในนรกนั่นเองครับหรือว่าเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนรกนั่นเอง 5 ครับโทกาบิโตะนั้นเกิดใหม่ได้อีกครั้งในนรกเวียนอยู่แบบนั้นแต่หากว่าถูกฆ่าหลายครั้งหัวใจอาจแตกสลายและกลายเป็นธุลีได้เช่นกันเหมือนที่เจ้าโกคุโตะนั้นได้อธิบายให้กับอิจิโกะฟังในทุ่งสุสานทะเลทรายซึ่งผมนั้นก็ตั้งชื่อนี้เองนะครับเป็นเหมือนกับหลุมศพของโทกาบิโตะมากมายนะครับที่ตายไปนั่นเอง 6 ครับกุซานาดะคือชื่อของยามเฝ้านรกมีลักษณะเป็นโครงกระดูกขนาดยักษ์มันจะคอยลงโทษจับโทกาบิโตะมากินและจัดการกับผู้บุกรุกรวมถึงผู้ที่คิดจะหนีออกจากนรกด้วย 7 ครับปฏิกิริยาในนรกนั้นสามารถเร่งสัญชาตญาณด้านมืดในตัวได้เหมือนที่อิจิโกะนั้นไม่สามารถควบคุมพลังฮอลโลได้นั่นเองเมื่อลงมาในนรกแห่งนี้ 8 ครับมีอะไรบางอย่างที่ทำให้พวกในนรกนั้นเห็นพลังฮอลโลของอิจิโกะตอนที่สู้กับอุนกิโอราในร่างฮอลโลขั้นสมบูรณ์ได้ไม่แน่ใจนะครับว่าพวกมันรู้ได้ยังไงจึงคิดที่จะล่อให้อิจิโกะนั้นมาตัดโซ่ที่นรกให้นั่นเอง หรือเป็นไปได้นะครับว่าพลังของอิจิโกะนั้นมันมากจนเกินไปจนทำให้ทั้ง3โลกนั้นสามารถรับรู้ได้ถึงการสั่นสะเทือนของการใช้พลังนั้น เรื่องที่9ที่เรานั้นได้เห็นกันในเรื่องของนรกนี้ก็คือพลังฮอลโลของอิจิโกะนั้นมีอำนาจพอที่จะตัดโซ่ของนรกได้นั่นเองครับมันดูที่จะเทพเกินไปแล้วเนี่ยแต่ในตอนเรื่องนั้นก็ไม่ทันที่จะตัดได้หมดนะครับเพราะว่าเลนจินั้นได้เข้าไปขวางซะก่อนและก็ส่งอิจิโกะนั้นกลับโลกมนุษย์ไปซะแถมการยิงพลังเซโร่ของอิจิโกะนั้นยังสามารถทำลายประตูนรกได้ด้วยอันนี้ก็เทพสุดๆเกินบรรยายจริงๆครับ เรื่องที่10เกี่ยวกับนรกครับมีการใช้หน่วยวิถีมารครับในการซ่อมประตูนรกได้นะครับหลังจากที่อิจิโกะนั้นได้ทำลายมันไปเรื่องที่11ครับเกี่ยวกับเรื่องของนรกนั้นพลังปฏิเสธของอิโนเอะนั้นไม่สามารถรักษาโซ่จากนรกให้หายได้นั่นเองครับเรื่องที่12ครับหากประตูนรกนั้นพังก็อาจทำให้พวกในนรกนั้นสามารถหนีออกมายังโลกภายนอกได้มันก็อาจทำให้เกิดความวุ่นวายได้นั่นเองครับ เรื่องที่13ครับที่เรานั้นได้เห็นเกี่ยวกับนรกคือสามารถมอบพลังให้กับอิจิโกะได้ ให้เขานั้นยืมพลังเพื่อที่จะปกป้องนรกคงเห็นถึงเจตจำนงที่ดีของอิจิโกะนั่นเองล่ะครับ และนี่คือประเด็นสำคัญที่จับใจความได้จาก Bleach The Movie ภาคที่4นะครับซึ่งก็ยังมีเรื่องของชั้นของนรกด้วยกันครับซึ่งผมนั้นก็จะมาพูดอีกนิดหนึ่งนรกนั้นผมคิดว่ามีอยู่ด้วยกัน5ชั้นนะครับที่ปรากฏออกมา1ชั้นที่เป็นเสมือนกับตึกที่วางอยู่เรียงรายมากมายสุดสายตาแบบไม่มีที่สิ้นสุดและหากว่ากระโดดผ่านห้วงอากาศลงมาก็จะถึงชั้นที่2จะเป็นเสมือนกับแท่นดอกบัวขนาดยักษ์มากมายที่วางเรียงรายอยู่แบบไม่มีที่สิ้นสุด และเมื่อกระโดดผ่านน้ำลงมาอีกครั้งก็จะถึงชั้นนรกที่ 3 ที่มีบ่อน้ำสีเหลืองอยู่ทั่วอาณาบริเวณ จากนั้นก็สามารถวิ่งผ่านอุโมงค์ใต้ดินที่มีแสงเทียนรายรอบไปสู่นรกชั้นที่ 4 สุสานทะเลทราย ซึ่งเป็นเสมือนกับสุสานที่เก็บซากศพของพวกโทกาบิโตะที่หัวใจแตกสลายจากการถูกฆ่าทำลายหลายรอบจนเกินไปทำให้ร่างกายนั้นกลายเป็นธุลี และสามารถวิ่งผ่านเนินเขาไปยังนรกชั้นที่ 5 ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นชั้นในสุดที่ปรากฏออกมาแล้วนะครับ ตัวร้ายนั้นก็อยู่กันที่นี่และก็มีบ่อเกิดของโทกาบิโตะที่ตายอยู่ด้วย เป็นบ่ออเวจีนั่นเอง ผมสรุปคร่าวๆนะครับว่านรกที่ปรากฏออกมาให้เห็นก็มีอยู่ 5 ชั้นนะครับ แต่มันจะมีมากกว่านี้หรือเปล่านั้นก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปครับ แต่อิจิโกะนั้นก็สามารถพุ่งตรงลงมารวดเดียวได้เลยครับ จากการพุ่งผ่านอุโมงค์นะครับ ไม่ได้เดินผ่านทางเดินลงมาก็สามารถที่จะใช้ก้าวพริบตานะครับกระโดดลงมาจากชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 5 ได้เลยนะ ก็อาจจะมีทางที่สามารถเชื่อมถึงกันได้นั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของนรกนะครับที่เป็นปฐมบทการก่อกำเนิดขึ้นตั้งแต่การที่มี1ใน5ของสกุลขุนนางชั้นสูงนั้นได้ขอต่อองค์เรโอ ให้นรกนั้นเป็นแหล่งเชื่อมของการหมุนเวียนอีกทางหนึ่ง และทำให้นรกนั้นกลายเป็นที่ที่เก็บรวบรวมเหล่าวิญญาณที่ตายไปอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นเหล่าฮอลโลนะครับหรือว่าฝั่งของยมทูตและน่าจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจให้เรานั้นได้ติดตามกันอีกมากมายครับ และสำหรับวันนี้นะครับเรื่องราวของนรก EP 1 ที่ผมนั้นนำมาเสนอให้เพื่อนๆนั้นได้รับฟังกันก็คงมีเรื่องราวที่จะมานำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันมาและขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจให้ครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ขอบคุณครับ